สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปสวนเสือที่พัทยากันนะครับ เราจะไปจูบกระบาลน้องเสือหรือจุ๊บเมงน้องเสือนะครับ ต้องดูก่อนนะว่าฝนจะตกหรือเปล่า แต่ตอนนี้ข้างนอกคือครึ้มๆมาก ถ้าฝนตกกูก็อดไปเพราะว่ากูไปมอไซค์
บรรยากาศก็ค่อนข้างครึ้มกันเลยทีเดียวนะครับ เราเช็คแล้วนะครับว่าพัทยาฝนตกไหมฝนตกนะครับ แต่ด้วยความที่เราอยากไปเราก็จะไปนะครับ เราไม่ทุกคนครับเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ชลบุรีนะครับ
เราไม่กลัวฝน
ครับผมเดี๋ยวชิดซ้ายเลยนะครับ เข้าตัวเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางเลยนะครับ และเดี๋ยวมาตัดตอนที่เราถึงจุดมุ่งหมายกันอีกทีนะเห็นขาวๆนั่นไหมครับนั่นมันหมอกหรือ
นะคะ
PM 2.5 กันนะครับเนี่ยหรือว่าเป็นฝนแต่นกไม่หวั่นนะครับ
ถึงแล้ว ไอ้เหี้ยถึงแล้วนะครับทุกคน Tiger Park ของเรานะครับ อีเหี้ยเกือบตายกูถูกจับครับก่อนมานะครับโอ้โห
แล้วนะครับตอนนี้เข้ามาข้างในนะครับเราจะไปซื้อบัตรกันนะครับ
เหี้ย
โอ้โห กว่าจะถึงนะครับเกือบตายครับโอ้โหคนเยอะนะครับ
ถึงแล้วนะกู
อันนี้ที่จอดมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ
รอแล้วนะครับเราจ่องเป็น
นี
big กับ small มานะครับผม
ถ้าเป็นเสือตัวใหญ่ก็จะไปทางด้านขวานะครับ ถ้าตัวเล็กก็จะไปทางด้านซ้ายนะครับ นี่เราไปหาตัวใหญ่น้องๆ
ของ
โอ้ย เจ้าเด็กอ้วนพวกนี้เขาซีน่ารักมากๆเลยครับทุกคน นี่อ้วนเมียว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  เมียว ถามว่ามีกลิ่นไหมมีนิดหน่อยนะครับ เพราะน้องเป็นสัตว์ใหญ่เนาะ เมียวเมียวเมียวเจ้าอ้วนนอนนะครับ เราจะต้องจุ๊บเหม่งน้องให้ได้ไม้ไผ่สามารถเดินได้ทั่วเลยนะครับ
เป็นซุ้ม
โอ้โหหิววะเนี่ยหิวเหรอหิวไหมครับหิวไหมครับ ดูน้องนะครับ
เสือแบบน่ารัก
ค่อนข้างที่จะ ใหญ่นิดนึงนะครับ safety ก็คือเป็นลวดนี่ก็คือไฟฟ้าทั้งนั้นเลยครับ ใจเย็นพวกใจเย็นจับคำ
นะครับ จับ
เป็น ทางตันอาจจะเคยเป็นบาร์เก่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทีนี้เราจะพาไปดูแพ็กเกจที่ให้เราถ่ายรูปนะครับน่ารักมากเลย ถ้าเด็กอ้วนทั้งหลายนี่ก็จะเป็นโซน small นะครับเสือตัวเล็กนะครับ ก็มีหลายไซส์นะครับตั้งแต่เพิ่งกินนมแล้วก็อันนี้ครับ เขาจะมีรถกอล์ฟให้นั่งด้วยนะครับชมนะฮะ เสือ แต่นกคิดว่าไม่น่านั่งรถกอล์ฟหรอกก็น่าจะเสียเพิ่มอันนี้จะเป็น รถกอล์ฟก่อนนะครับคิวไม่ค่อยยาวนะครับไม่ให้จับหัวไม่ให้จูบหัวอดจูบหัวน้องแล้ว
เขานะครับ พี่อยากหอมหัวมัน
ไม่ได้ครับไม่ได้ใช่ เดี๋ยวมันจะกระจี้และสวมหน้าแหกเอาครับ เพราะว่าเสือเราเคี่ยวเต็มเต็มทุกตัว
จับเลยใช้มือจับแรงๆผมชอบจับแรงๆตัวเนี้ยเบาๆเบาๆไม่ยอม นั่นแหละ ฮะ เอ้ยเดี๋ยวตกนะ 10 นาทีครับ ฮะตัวเมียครับ อย่าไปจับสูงครับไปจับแต่ก็ด้านหลังมาเหลือเดี๋ยวจะง้างมือเอาเดี๋ยวจับไปมือไม่ครบไปยุ่งอีก โอ้ย50 รูปแล้ว มันจะเกินละมั้งถ่ายไปเรื่อยแต่ถ่ายวีดีโอถ่ายแต่อุ้มเท้าได้จับได้ครับจับได้ นั่นแหละ หมดอีกแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วหมดอีกแล้ว ครับ จับพุงได้ลูกพุงเลยเขย่าพุงเลย มันตื่นเนี่ย <laughs> เป็นตัวน้อยครับตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้ว ถ้ามันหลับมาจุบได้
อันนี้ก็เก็บภาพมาฝากนะคะทุกคนแล้วนกก็จะให้ดูแพ็กเกจนะคะว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างเข้าเสือกรงไหนได้บ้างราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะแปะให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นราคานะคะผม และที่สำคัญนะครับ staff คือดีมากนะครับทุกคนก็คือเป็นกันเองแบบ เป็น safety ดีมากเลยครับผมเป็นอะไรที่ สนุกต้องลองนะครับผม ก็เอาภาพมาให้ดูแค่นี้นะครับ หวังว่าใครจะชอบนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าเราจะไปไหนกันนะครับผม ขอบพระคุณที่รับดูรับชมอย่างใจจริง